สวัสดีครับทาทา channel ผมพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากิน โอ้ยยังวันมือแรกคือว่ามีมือที่สองคือตึม เอาอาหารไม่มันนะพี่น้อง ตำหุ่งกับอ่าพวกคันเทน่า แล้วก็อ่าดอกจอกครับพี่น้องคันเทน่า นี่นั่นหนานี่ ลวก ต้มละต้มใส่กับตำหุ่งแซ่บๆมาพี่น้องมา โอ้ยเขาก็ติดมือเลยนะบัด เนาะเนาะคือบ่มีแนวมันมันเนาะ อู้พี่น้องบ่ต้องถามหาบัดว่านถามหามันมาเลยฝูงบินต่ำ มาอีหลาไปก่อนเดี๋ยวพ่อกินก่อน อืม อืม แซ่บเด้อกับบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนา อืม มันก็เจอข้าว มาจากตอนเกลือ บินฟ้า อืม ตอนเดียว หันไปทางคุณทางกองไฟ มันไหน มืดพี่น้อง แล้วบอกเขือเหลือง ฝนตกเพิ่งเช้า มันเช้าดอกมันก็ลิ้นเรื่อยๆ อืม อืมได้คันเทน่ามาพร้อม อืม โอ้ ไปเห็นดอก อืม อืม พริกแห้งเด้อ ใส่กับนี่เผ็ดดี มาแหลกตาม อืมปลาร้า กินเข้าไปได้ไงเนี่ยอืม ใส่เบ็ด วันเรื่องกบ ของตัวสามตัว ปลาข้อน้อย ปลาใหญ่ขึ้นบ่มี ขึ้นลงคลิปยางคำเลยพี่น้องโอ้ย คันเลยประมาณช่วงบ่ายไปแล้วไปลงคำคำ เอฟ ซี ที่ทางผมกับบ่ เบิ่งบ่หลายนะพี่น้อง เบิ่งกันก็สิเบิ่งเป็นช่วงเป็นหยังเด้อ มาทงนี่ล่ะมา มันโหลดบ่ได้ มันไม่ขึ้น ดงเนาะ มาดง อืม ดอกจอก อืมเกลือมาซั่วถึง อืมน้ำตำบักหุ่ง สวนมะเขืออยู่นี่ อืม มะเขือเหลือง น้ำตำบักหุ่งแล่นมาอยู่แล้วอืมไม่ไม่ พังนี่ อืม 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 คันแทนา กรุบกรุบ อืม ใส่กับปลาแดกตอน อืม อืม ลม พายุเข้า ก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องมันเฮ็ดงานง่ายบ่ฮ้อน เฮ็ดงานได้หลายบ่ กันแดดๆนี่มึง เชิญเจ้าโลด เขามาสู่น้ำ ได้อย่างเสียอย่าง ฝนตกมันก็เน่า รถเขา ของในไฮ่ยาก อืม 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 แซ่บ ยำจนปวดแขว อ่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม โอ้เผ็ด คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม สีประเด็กตอนแก่เผ็ดกัน อืม อืม